สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพูดถึงเครื่องดนตรีประเภทสายของเมียนมาสำหรับเครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นเครื่องดนตรีที่มีความเก่าแก่มาก เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่า saung หรือ myanmar harp หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าพิณพม่า saung หรือ saung เกาะหรือคนไทยรู้จักว่าพิณพม่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทสายของประเทศเมียนมามีลักษณะเป็นพิณโค้งคล้ายกับคันธนู saung เกาะได้รับการยกย่องให้เป็นเครื่องดนตรีประจำประเทศเมียนมา เนื่องจากมีความโดดเด่นตรงที่เป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่มาก และกล่าวขานกันว่าเป็นพิณเพียงชนิดเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในทวีปเอเชีย สำหรับลักษณะของ saung เกาะหรือ saung หรือพิณพม่านั้นมีลักษณะเป็นพิณที่มีโค้งคอยาวสวยงามเหมือนกับคันธนูและมีฐานที่ทอดนอนลงไปสำหรับการเล่น วางบนหน้าตัก สายของพิณซึ่งอาจจะทำจากเส้นไนลอนหรือเอ็นจะถูกขึงจากส่วนคอหรือส่วนที่เหมือนคันธนูของตัวพิณ ไปยังส่วนตัวพิณ เป็นการขึงแบบขึงทแยง ปลายของสายทุกเส้นมักจะมีการประดับด้วยสายด้วยพู่สีแดง เพิ่มความสวยงามสื่อถึงความสูงศักดิ์ให้แก่ตัวพิณขนาดมาตรฐานของพิณมีความยาว แปดสิบ เซนติเมตร กว้างและลึก สิบหก เซนติเมตร ความสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตร สำหรับการเล่นพิณนั้น เนื่องด้วยพิณเป็นเครื่องดนตรีที่มีความสูงศักดิ์ในอดีตสามารถเล่นได้ในราชสำนักเท่านั้น การตกแต่งเครื่องดนตรีจึงต้องเป็นไปอย่างสมกับสถานะการเล่นก็ต้องให้เกียรติผู้ฟังซึ่งมักจะเป็นกษัตริย์เท่านั้น การเล่น saung หรือพิณพม่าจึงต้องนั่งลงเล่นโดยนำตัวพิณวางบนตักหันคอพิณไปทางซ้ายมือใช้มือขวาในการดีดพิณ ส่วนมือซ้ายจะใช้ยึดประคองพิณไว้ในบางครั้งก็มักใช้เล่นเพลงดนตรีจังหวะเปิดปิด เช่นเพลงซิเนวา สำหรับประวัติของ saung หรือพิณพม่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีความเก่าแก่สันนิษฐานกันว่าอาจได้รับการคิดค้นตั้งแต่ประมาณคริสตศักราช ห้าร้อย จากอินเดียตะวันออกเฉียงใต้ โดยพิจารณาจากหลักฐานทางโบราณคดี รูปนูนที่วัดพม่าแห่งหนึ่งซึ่งแกะเป็นรูปพิณคอยาวและมีลักษณะใกล้เคียงกับรูปนูนพิณที่พบในภูมิภาคเบงกอล หลักฐานจากโบราณคดีที่ว่านั้น อยู่ที่แหล่งโบราณคดี วัดบอบอจี แห่งอาณาจักรศรีสะเกษของชาวปยู หรือใกล้เคียงกับเมืองแปรที่คนไทยรู้จัก สร้างเมื่อประมาณต้นคริสตศักราชที่ แปด พิณชนิดดังกล่าวได้รับการกล่าวถึงในพงศาวดารและเอกสารหลายฉบับ คำว่า saung ซึ่งแปลว่าพิณในภาษาพม่าก็ได้รับการบันทึกไว้ตามวัดต่างๆ ในสมัยอาณาจักรพุกาม saung หรือพิณพม่ายังคงมีการเล่นมากมายอย่างต่อเนื่อง แต่มาเฟื่องฟูมากในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการในสมัยราชวงศ์คองบอง เมื่อพระเจ้ามังระได้ทรงกวาดต้อนเชลยศึกชาวสยามจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมาเป็นจำนวนมาก ในจำนวนเชลยศึกเหล่านี้ก็มีนักแสดงและนักดนตรีรวมอยู่ด้วย จึงได้มีการลองเล่นรวมกันรวมไปถึงการผสมผสานศิลปะดนตรีระหว่างสองประเทศเข้าด้วยกัน มีการดัดแปลงเพลงของสยามให้เป็นเพลงรูปแบบพม่า หรือสร้างแนวเพลงขึ้นสำหรับเครื่องสายรวมไปถึง saung เกาะอีกด้วย จึงถือว่าเป็นยุคที่ saung หรือพิณพม่ามีบทบาทสำคัญมากขึ้น ภายหลังได้มีการดัดแปลงโครงสร้างของพิณ โดยการเพิ่มสายจาก เจ็ด สายมาเป็น สิบสาม สาย และกลายเป็น สิบหก สายในปัจจุบัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง ninew channel ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจศิลปะเครื่องดนตรีของประเทศเมียนมา สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ninew channel ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ